KONDOsan.
ซินเดอเรลล่าจะได้สวมมงกุฎเจ้าหญิงในสัปดาห์นี้ ช่างเย็บผ้าที่เก่งที่สุดในประเทศได้เย็บชุดพิธีอันวิจิตรงดงามเพื่อเธอ มันประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า ฉันตื่นเต้นมากโพฟู เธอชอบชุดของฉันไหม
มันสวยมาก ท่านจะเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดที่เคยมีมาเลยละ
แต่ก็มีบางคนที่เก็บกด เธอไม่มีความสุขกับเรื่องนี้เอาเสียเลย
ถ้าเด็กคนนี้สวมมงกุฎเธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงจริงๆ พิธีนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาด
เราจะขัดขวางได้ยังไงกันล่ะ
<laughs> แม่มีแผนดีๆแล้วล่ะ <laughs>
ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดในพิธีขึ้นมาล่ะ ฉันกลัวมากเลยโพฟูที่รัก
ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าหญิง ทุกอย่างจะราบรื่นแน่
นั่นควันอะไรนะ แม่มดโรซ่าและลูกสาวเธอเซรา พวกเธอทำอะไรที่นั่นน่ะ
ท่านรอที่นี่ ฉันไปดูเอง นั่นท่านกำลังต้มอะไรอยู่ในหม้องั้นเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องของเธอเจ้ากระต่ายโง่ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไป
ไม่เห็นต้องหงุดหงิดเลย ฉันไปก็ได้
แต่โพฟูฉลาดมาก และไม่ไปไหน มันกลับไปซ่อนตัวที่มุมสวนและตามพวกเธอไป
เอาล่ะ คราวนี้เด็กนั่นก็ได้แต่ฝันถึงมงกุฎ
แล้วน้ำเชื่อมทับทิมนั่นทำอะไรได้บ้างเหรอ
ซินเดอเรลล่าจะป่วยเมื่อเธอดื่มเจ้านี่ มันจะมีจุดสีแดงบนใบหน้าของเธอ <laughs> และแน่นอน งานพิธีจะไม่เกิดขึ้น <laughs>
โพฟูรีบไปบอกกับซินเดอเรลล่าทันทีถึงเรื่องที่ได้ยินและแนะนำเธอไม่ให้ดื่มสิ่งที่แม่มดเสนอให้ อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนพวกเธอจะไม่ยอมปล่อยฉันไปเลยนะ
พวกเธอต้องได้บทเรียนบ้างแล้วล่ะ
หลังจากนั้นและเซราก็มาหาซินเดอเรลล่าพร้อมกับถาดในมือเธอ สวัสดีซินเดอเรลล่าฉันคิดว่าเราควรเป็นเพื่อนกันไว้ฉันก็เลยอบเค้กด้วยน้ำเชื่อมทับทิมให้เธอหวังว่าเธอจะชอบนะ ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะเซราฉันคิดว่าเราควรเป็นเพื่อนกันขอบคุณสำหรับน้ำหวานนะ ซินเดอเรลล่ารู้ว่าน้ำเชื่อมนั้นถูกวางยาเธอจึงไม่ได้ดื่มมัน เธอก็อบเค้กเช่นกันและใส่น้ำเชื่อมที่ผสมกับยาลงในน้ำอีกแก้วและส่งให้เซรา เธอเชื่อว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอและส่งขนมมาให้เจ้าหญิงซื่อบื้อ <laughs> เค้กดูน่ากินนะไหนลองชิมหน่อย น้ำเชื่อมเชอรี่ก็อร่อยดีนะ เซราดื่มน้ำเชื่อมผสมยาเข้าไปแล้วเริ่มป่วยหน้าและตาของเธอเต็มไปด้วยจุดสีแดงโอ้พระเจ้าเกิดอะไรกับฉัน ฉันน่าเกลียดจังเลย
เป็นไปได้ยังไงกันดูเหมือนซินเดอเรลล่าจะมีสายลับนะ
แม่ต้องวางแผนอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่าจะสวมมงกุฎไม่ได้
ถ้างั้น เราจะขโมยมงกุฎกัน
อะไรนะ พวกเธอจะขโมยมงกุฎเหรอ
หลังจากได้ยินแผนของแม่มดโรซามันก็วิ่งกลับไปหาซินเดอเรลล่าและเล่าทุกอย่างที่มันได้ยิน ฉันอยากได้มงกุฎปลอมด่วนที่สุดเลยนะคะ นักเจียระไนอัญมณีทำมงกุฎปลอมขึ้นมาให้เหมือนกับของจริง มันสวยมากแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียว ไม่เป็นไรแล้วล่ะมาดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไง
<laughs> เธอลืมเรื่องมงกุฎไปได้เลย
วันหนึ่งเมื่อซินเดอเรลล่าถูกไล่ออกจากพระราชวังหนูจะแต่งงานกับเจ้าชายและสวมมงกุฎนี่ แม่มดประหลาดใจมากเมื่อเห็นในวังยังคงเตรียมจัดงานต่อไปในวันรุ่งขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไร้สาระเกินไปแล้วมันไม่ควรจัดงานขึ้นถ้าไม่มีมงกุฎ โอ้ไม่นะ มันเป็นไปไม่ได้ ยามพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เราโดนหลอก มงกุฎเป็นของปลอม
ฮะ
โพฟูที่รักช่วยจับตามองแม่มดทีนะฉันไม่คิดว่าเธอจะยอมแพ้
ไม่ต้องห่วงเจ้าหญิงฉันจัดการเอง
แม่มดไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนเธอกำลังปรุงยาอีกสูตรอยู่ในห้องของเธอ มันดูเหมือนน้ำเปล่าเลยมันทำอะไรได้เหรอคะ
เธอต้องโรยมันลงบนชุดของซินเดอเรลล่า เมื่อเธอออกไปโดนแดด เธอก็จะส่งกลิ่นเหม็นออกมาไง
แบบนั้นก็เจ๋งเธอจะต้องอับอายต่อหน้าทุกๆคน
แน่นอนพิธีการก็จะถูกยกเลิกไปไม่มีใครได้สวมมงกุฎจากความอัปยศนี้
แม่มดที่ชั่วร้ายจริงๆเลย
ขณะที่แม่มดและลูกสาวเธอกำลังแอบดูอยู่ข้างหลังประตูโพฟูเข้าห้องไปและเปลี่ยนขวดยาเสียใหม่
ฉันเกลียดเด็กๆในวังนี้ พวกเขาชอบเคาะประตูแล้วก็วิ่งหนีไปรอจนฉันได้เป็นราชินีก่อนเธอจะลงโทษให้เข็ด คอยดูสิ <laughs> ทีนี้รับขวดนี่ไปและแอบไปในห้องของซินเดอเรลล่าและเทให้ทั่วชุดของเธอ
โพฟูทำกับชุดของเซราเหมือนกันทุกอย่างแต่ส่วนผสมบนชุดไม่ใช่น้ำเปล่าเลยแต่ว่าเป็นยาพิษของแม่มดและช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงพิธีราชาภิเษกได้เริ่มขึ้น
<laughs> มาดูว่าชุดของเจ้าหญิงมันจะเป็นยังไง <laughs>
แต่เมื่อแสงของพระอาทิตย์สัมผัสชุดของเซรามันก็กลายเป็นคราบเต็มไปด้วยรอยเปื้อนและกลิ่นที่เหม็นมาก
ฮะ ฮะ เฮ้ย นี่อุ้ยนี่มันอะไรอ่ะไม่นะ โอ้ นี่มันอะไรอ่ะไม่นะ
และทุกคนก็เห็นซินเดอเรลล่าสวมมงกุฎ
เจ้าหญิงทรงพระเจริญ